สวัสดี AF12 ค่ะ
ครับ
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 วันนี้
พี่
ผม
มาเป็นตัวแทนเนาะเพื่อนๆมาทำอะไรเอ่ยคะ
มาร่วมแสดงความยินดีครับผม
ร่วมงาน ใช่ครับผม
ครบรอบ10 ปีพารา
ครบรอบ10 ปี
ครบรอบ10
กอนครับ
พารากอนครับ
ปี สยามพารากอน
ครับ
ค่ะซึ่งวันนี้ก็มาแบบสูตรรอเลยเป็นไงบ้างเอ่ย
ถูกต้องครับ
อืม
ก็เตรียมมาครับผมเพื่อเป็นเกียรติให้กับสยามพารากอนนะครับ
ต้องครับ
ค่ะแต่ว่าสมาชิกจริงๆต้องมีคนหนึ่งเนาะ
ใช่คุณอลิศของเรา
ขายบะหมี่เกี๊ยวอยู่ครับ <laughs> ติด
<laughs> ติดอยู่ช่วงนี้เกี้ยวขาดตลาดไปหน่อยครับพี่โบ๊ทครับพี่โบ๊ท
อื มใช่ครับผมไม่ครับติดงานติดภารกิจเหมือน
ไปสอบ
งาน
กันครับผม
ขาย
ครับ
บะหมี่
โอ้ยังไม่จบนะ
ไม่ใช่
ร้องสิ
<laughs> ครับผมอืม
ค่ะแต่พูดถึงซิงเกิลเพลงเป็นไงบ้างคะที่ปล่อยไปค่ะ
โอ้โห
อุ้ยดีครับดี
คือเราไป school tour กันมาครับแล้วก็น้องบางโรงเรียนก็สามารถร้องกันได้แล้วก็รู้สึกดีใจครับ
ค่ะ
ใช่เพราะว่าพวกเราถือป้าย <laughs> เป็นเนื้อเพลงอยู่ข้างหลังนะ
ใช่บังคับน้องร้อง
ไม่ใช่
โอ้ย
ทุย
ร้องฟังแล้วก็ติดปากก็ร้องตามได้
ใช่ครับใช่คือเพลงมันไม่ใช่เพลงที่ร้องยากครับแล้วก็มันจะมีท่อนที่ติดหูด้วย
ค่ะที่สำคัญคนร้องหล่อสี่คนเลย
อืม
โอ้โห
ธรรมดาครับ
ไม่คนพูดเยอะมากเลย
ไหนไม่ค่อยเท่าไหร่เลยนะ
<laughs> พอก่อน
พี่แจ๊กรีนถึงกับขาอ่อนเลยด้วย
อื
<laughs> สุด
ม
สามหนุ่มหล่อนี่ใครน่ารักสุดคะ
อ๋อคงจะเป็นเบนครับ
ๆอ๋อมาริวครับผมมาริวฮะ
เบน
อย่าแย่งกันดิทีละคน
ค่ะก็น่ารักคนละแบบเนาะ
ใช่ครับผมก็เหมือนในเพลงใน
ใช่
MV ครับผมก็จะเป็นจีบสาวก็คนละแบบครับผมว่าจะสไตล์ใครจะเป็นยังไงอะไรยังไงครับผม
อืม ใช่ครับ
ค่ะก็ติดตามดูได้เนาะ
อืม
ครับผม
ใช่ครับใช่
โหลดเลยเป็นไงบ้างคะ
โหลดได้ครับผมตอนนี้มีช่องทางการดาวน์โหลดนะครับผมทุย
โฟแชร์
โหลดแบบนี้ช่องทางนี้นะครับช่องทางเดียวนะครับ
ครับ
ดอกจัน492244129แล้วกดโทรออกครับผม
มีอีกช่องทางนึง
อ
มีอีกช่องทางหนึ่ง
ไอ่จูน
า อ่
ไอจูน
สามารถโหลดได้ครับไป search
าครับผม
ครับผมโหลด
กันได้ครับรักต้องการอยู่กับเธอครับ
ครับ
ใช่โหลดเป็นเสียงรอสายได้ด้วยครับผม
ใช่แล้วก็มีอีกช่องทางหนึ่ง
มีอีกช่องนี้เอาเป็นช่องไหน
ถ้าอยากฟังเสียงเราร้องสดๆนะฮะ
ครับผม
จ้างพวกเราได้ครับ4 คนนะฮะไปได้หมดนะครับทั่วประเทศไทยจะไปเหนือใต้ออกตกไปหมด
อืมใช่ครับผม
ไปได้หมดอะ
ครับผมอืม
ครับผม
ค่ะแต่เพิ่งผ่านมาวันเกิดริววันไหนนะ
วันที่ 15พฤศจิกครับ
อืม อ๋อ
โห
ใช่
นานมากแล้วนะ ไม่ได้ birthday เลย
<laughs>
ครับไม่เป็นไรครับก็ มันวุ่นๆนิดนึงเพราะว่าช่วงนั้นมันงานติดกันทุกวันเลยฮะก็
อืม
โอเคไม่เป็นไรสำหรับคนที่ไม่ได้
ก็ได้ Happy Birthday
Happy Birthday ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็คง
ก็ลืมมันไปแล้วครับก็ลืม
ไม่ไม่นี่คือเขาได้
ไม่จะบอกว่าถ้าจะเลี้ยงย้อนหลังก็ได้นะครับผมหรือว่าจะจ้างงานย้อนหลังอะไรอย่างเงี้ยผมไป
โอ้ย
เดี๋ยวเลี้ยงย้อนหลังไปต้องมองหน้าพี่
หมดนะ <laughs> เอาไปด้วยพี่ครับ
ค่ะก็อายุเท่าไหร่คะเนี่ย
ปีนี้
30
ครบรอบ22ปีครับครับก็โตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมา1ปี
ค่ะ
ครับผม
ครับแต่ก็ยังอายุน้อยกว่าพี่แม็กซ์นะฮะ
ความ อ่า
4-5ปีได้
อายุมากขึ้นความคิดเป็นไงครับ
เรากำลังจะอวยพรเลยเราเลิกแล้ว
<laughs> อายุมากขึ้นความคิดก็เปลี่ยน
อ๋อกำลังจะอวยพร
ครับอายุมากขึ้นความคิดก็เปลี่ยนครับผมก็เราก็ต้องมีความรับผิดชอบในงานของเรามากขึ้นครับผมอืม
อื ม
ค่ะปีใหม่ทำอะไรกันบ้างคะ
ผมจริงๆถ้าทุกปีก็อยู่กับที่บ้านครับเพราะว่าอยู่เชียงใหม่ครับอากาศดีๆแต่ว่าปีนี้คงจะทำงานครับคิดว่าขอให้มีงานเข้ามาดีกว่า
เนาะ
ใช่ครับปีใหม่ ของผมก็จะแบบว่าคล้ายๆกับพี่แม็กครับอยู่ที่บ้านแต่ว่าส่วนใหญ่ที่บ้านเขาจะไปทำบุญกันตอนเช้าครับวันที่1อะไรอย่างเงี้ยอืม
ค่ะ ค่ะ
ครับของเบนก็ปีนี้มีโอ
นอน
เดี๋ยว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 ก่อนนะ
ครับ
บวกถ้าพูดอะไรเกี่ยวกับขายของบวกมาด้วยนะ
ไม่ก็คือว่าปีนี้เนี่ยมีโอกาสได้เป็นศิลปินแล้วไงเราก็อยากจะมอบความสุขผ่านเทศกาลปีใหม่ดีๆแบบนี้ครับผมก็อยากมีงานในวันปีใหม่
อ่า ครับผม คืออยากมีคืออยากมี
ไปมีความสุขไปสนุกกัน วันปีใหม่ครับผม
อ่า
สุขสันต์วันปีใหม่หน่อยค่ะ
ครับผมก็
ครับก็สุขสันต์วันปีใหม่2000
559นะครับผม
ถูกต้องครับผม
ขอให้คนไทยทั้งแผ่นทั้งทั่วประเทศเลยนะแล้วก็คนต่างประเทศด้วยอ่ะ
อืม
อวยพรให้เขามีความสุขอายุมั่นขวัญยืนนะครับผมคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาครับทำสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จทุกอย่างครับผม
โอ้ยตายแล้ว
ครับ
เนาะ
ก็เฮงๆรวยๆครับแล้วก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตปีหน้าเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาครับ
ครับแต่จะให้ดีนะครับผมวันที่31ตอนกลางคืนถ้าจ้างพวกเราไปนี่คือชีวิตเปลี่ยนนะฮะดีมากเลยครับผม
ครับผม
ชอบพี่เจียมมาก
โอ้โห
จุใจ